สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาคุยเกี่ยวกับหัวข้อ last minute is not good นะครับ หมายความว่า deadline เนี่ยไม่ดีนะฮะ เวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยมักจะหมกเรื่องสำคัญเนี่ยเอาไว้ท้ายๆนะครับ พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยโอ้โหกว่าจะแก้ไขปัญหาได้เนี่ยก็มีปัญหาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะคุยเรื่องนี้นะฮะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลดหย่อนภาษี RMF หรือว่า SSF นะฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีเพื่อนหลายท่านนะครับ เขามาสอบถามผมเกี่ยวกับเรื่องของเลือกกองทุนลดหย่อนภาษี RMF หรือว่า SSF เพื่อประหยัดภาษีนะครับ ณ ตอนนี้มีพนักงานธนาคารหลายท่านเนี่ยเขาโทรมานะฮะ เพื่อที่จะมาขายแนวทางการลงทุนกองทุนต่างๆ เกี่ยวกับการลดหย่อนภาษีนะ ซึ่งก็มีพนักงานนะฮะที่เขาดูแลผมมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยเขาก็โทรหาผม ซึ่งผมเองนะฮะก็สอนเข้าไปว่าถ้าเกิดโทรหาผมเนี่ยแนะนำว่าให้โทรมาตั้งแต่ต้นปีในเรื่องของการลดหย่อนภาษี เพราะเรื่องการเงินสำหรับผมเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ แล้วก็การวางแผนภาษีเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนอย่างผม เพราะฉะนั้นถ้าจะลดหย่อนเนี่ยผมเนี่ยลดหย่อนแล้วก็ออมใน RMF หรือว่า SSF เนี่ยตั้งแต่ต้นปีแล้ว ตอนนี้มันอยู่ในแผนอยู่แล้ว ผมมีการออมคุ้มค่าแล้วก็วางแผนลดหย่อนภาษีได้เหมาะสมแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไม่ซื้อตอนปลายปีนะฮะ แต่ว่าตอนนี้กว่าประมาณ 80% ได้นะฮะของคนที่อยากลดหย่อนภาษีเนี่ยมักจะเริ่มหา RMF กับ SSF ในช่วงนี้ เพราะจะต้องเอามาลดหย่อนภาษี ซึ่งจะบอกเลยฮะว่าส่วนใหญ่มักจะเจอของแพงนะฮะ แล้วก็ของไม่ตรงโจทย์หรือวัตถุประสงค์ในการออมของเราด้วยนะ อย่าลืมนะฮะว่าการลดหย่อนภาษีมันเป็นแค่ option ก็คือว่า มันเป็นแค่ผลพลอยได้มากกว่านะฮะ จริงๆแล้ว RMF เนี่ยมันจะต้องมีการออมระยะยาวเลย คำว่าออมระยะยาวคือกว่าที่เราจะถอนเงินก้อนนี้ออกมาได้เนี่ยคืออายุ 55 เลยนะ และถ้าอายุ 55 ตอนนี้ผมอายุ 40 กว่าเนี่ยนะครับ ผมก็สามารถที่จะเลือกออมในกองทุน RMF ที่เป็นกองทุนโอกาสเติบโตสูงได้เพราะผมมีระยะเวลาเป็นเพื่อนอย่างน้อยตั้ง 10 กว่าปี เห็นไหม เพราะงั้นมันก็ต้องเข้าใจเรื่องของการวางแผน อนาคตทางการเงินของเราด้วย การวางแผนภาษีณปีปัจจุบันด้วยนะฮะ มันต้องควบคู่กัน อย่างถ้าเกิดผมอายุเกือบจะ 50 55 อะไรเงี้ย จะเอาเงินน่ะมาใช้แล้วเนี่ย ผมก็จะเลือกกองทุนที่มันไม่หวือหวามาก แต่ว่าสามารถประหยัดภาษีได้ แต่ถ้าเกิดเป็นวัย 40 หรือ 30 หรือ 20 แล้วเราต้องออมใน RMF เนี่ย นู่นน่ะ 55 ถอนตังค์ ผมก็อาจจะนำมาลงทุนในกองทุนที่มันมีผลตอบแทนที่มันสูงขึ้น อาจจะรับความเสี่ยงได้มากขึ้น และทั้งที่สามารถที่จะประหยัดภาษีของปีปัจจุบันได้ด้วยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย คนที่เขาวางแผนการเงินได้ดี คนที่เข้าใจเรื่องการเงินเนี่ยเขาจะไม่รอปลายปีฮะแล้วก็มาคิดเรื่องของการซื้อ RMF เพื่อลดหย่อน แต่เขาจะเริ่มวางแผนตั้งแต่ต้นปี แล้วก็เริ่ม DCA ลดหย่อนภาษีไปเรื่อยนะฮะ ตรงนี้ผมก็สอนน้องที่เขาโทรมาเพื่อที่จะมาขายกองทุนกับผมด้วยนะฮะว่า ไม่ต้องสนใจเรื่องของหุ้นตอนนี้ที่เป็นหุ้นเทคจีน หุ้นเวียดนามที่กองทุนมันตก เพราะยังไงก็ตามเราซื้อ RMF เนี่ยกว่าจะเราจะใช้เงินอีกทีนู่น 55 นู่น ถึงตอนนั้นเนี่ยการลงของมูลค่ากองทุนต่างๆที่พูดมาเนี่ยมันเป็นแค่การชั่วคราว เพราะว่ามันเกิดจากการแพนิคอะไรก็ตาม หรือว่าเป็นภาวะเศรษฐกิจชั่วคราวนะฮะดังนั้นมันก็อยู่ที่ความเข้าใจด้วยนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอพูดในเรื่องของการดูฟุตบอลโลกอะนะครับที่ว่าถ้าเป็นช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยถ้าเราสามารถไปติดต่อทางฟีฟ่าได้ ก็สามารถที่จะซื้อลิขสิทธิ์ในราคาถูกได้นะฮะ800 กว่าล้าน แต่พอเรารอให้มันล่วงเลยจนกระทั่งถึงใกล้ๆจะมีการถ่ายทอดสดเนี่ย ราคามันก็แพงขึ้นสังเกตไหมฮะเป็น 1,600 ล้านเห็นไหม ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเรื่องไหนสำคัญนะอย่ารอให้มันเร่งด่วนแล้วค่อยไปจัดการ ให้จัดการเรื่องที่สำคัญ ที่มันไม่เร่งด่วนก่อนเพื่อที่จะได้ทั้งประหยัดและก็วางแผนได้ดีขึ้นนะฮะสังเกตไหมฮะว่าตอนนี้ 1,600 ล้านยังไงก็ต้องจ่าย เพราะถ้าไม่จ่ายคนไทยก็ไม่ได้ดูบอลโลกนี่คือการหลักการบริหารนะผมอยากให้มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน last minute is not good ไม่เหมาะที่จะวางแผนอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นฝากไว้นะฮะว่าถ้าเรารู้ว่าเรื่องไหนสำคัญ อย่ารอให้มันเร่งด่วนแล้วค่อยไปจัดการให้ทำทันทีจะได้ไม่มีเร่งเลื่อนด่วนในชีวิตของเรานะฮะฝากไว้นะฮะนิรนามเทรดเดอร์ มีสติก็จะมีสตางค์นะครับ